คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สายยาภูกูก็บอกทุกฟังอยู่แล้วว่าปีนี้เวิดปี เห็นบ่ออกเองแล้วนะ
เข่าอันเข่าเด้เนาะปูเนาะ
เออ
สายาปูเข่าอีก
เลขสายยาปูหาจะแปดปีนี้มันติดติดทั้งปีเลย
อืม โอ้ปูเขียนว่าวันที่สามสิบ
อ่า ปู
ให้หางเดียว
ปูลงก็ได้เลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าลงเดี๋ยวนี้ก็อั้นเดี๋ยวนี้แล้ว
แม่นบ่ปู
มีแต่ เอฟ ซี โทรมาเอา ให้ เอฟ ซี ไปซื้อไว้ซะก่อน
ให้ เอฟ ซี ไปซื้อให้พ่อจะก่อนบ่ปู
ให้ เอฟ ซี ไปซื้อให้มันได้จังจะลงคลิป
โอ้
นั่นล่ะ
เอฟ ซี ไปซื้อให้พ่อจะก่อนยังสิลงคลิป
เออเพราะว่าคันลงเดี๋ยวนี้ซื้อบ่ได้เลย
โอ้อันนี้เป็นเลขวิ่งเลขติดแม่นบ่ปู
เลขวิ่งเลขวิ่งวิ่งตารางเลยล่ะ
วิ่งล่าง
เอองวดก่อนกับเจ็ดกับแปดวิ่งล่างบ่เสียเงินแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เจ็ดกับแปดต้องมาล่างให้เห็นหนึ่งตัวมันมาแปด
ค่ะ มันมาแปด
บัดนี้ศูนย์กับหนึ่งต้องมาล่างให้เห็นหนึ่งตัว
ค่ะ
สายวิ่ง
สายวิ่งสายลูด แต่ว่าวันที่สามสิบนี่ก็คือ เจาะตัด ให้หางเดียว
นะหางเดียว
เน้นเน้น
เน้นเน้น
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยงวดว่างันกะ
ถ้าลง ถ้าลงเดี๋ยวนี้กะอันเดี๋ยวนี้
อันแล้วเลขอันนั้นเลขอันที่ว่าพี่น้องปูนเด้ปู
เออ เพราะว่า ว่าหันมันกับฝันเกี่ยวรถไปไปลงไปกรุงเทพลงไปธุระไปหาปลาปลามา มันกับฝันเกี่ยวรถว่าได้ขี่รถคันนี้ก็มาออกทะเบียนรถทิพเก่า
โอ้แม่นอีหลีตัวละเนาะ
อ่า บาดเด้ ย่านจะมาหันหัวกลับ
โอ้ย่านย่านมันหันหัวเลขเก้ากลับ
มาหันเอ อย่านหัวกลับหัวกลับ
มันก็มีอยู่สองขันหันหัวกลับก็คือหกสองกับหกหนึ่งอ่ะแล้วปู
แต่ว่า แต่ว่าปูที่ให้เจตูไปหาลอตเตอรี่แต่ว่าปูว่าอยากเฝ้าไปลงให้เจตูไปลงเมื่อวันที่สามสิบท่านนี่หรอก
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สองหมดเลขออก
ค่ะ
ปูที่ให้เจตูคู่เดียวไปหาลอตเตอรี่เลย
หาลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
เออ
โอ้ยสาธ
ว่าหันุว่าหันเพิ่นมานี่เจจินดาก็บอกว่าแปดเพิ่นว่าแปดสองบัดนี้ปูก็เลยว่าแปดห้า
สาธุ ปูก็หยิบแปดหานี่ละมื้อนั้นปูก็ได้แปดหาสองใบบ่แม่นบ่หาแปด
ห้าแปด อ่า
ห้าแปด
มันเป็นตัวกลับ
โอนเป็นตัวกลับ
ได้แปดเออแปดห้าสองใบ
ของปู่โตตรงดิห้าแปดเด้แต่ว่าปู่หยิบได้ห้าแปดแปดห้าเนาะ
เออเออ เออนั่นล่ะ
โอ้เสียดาย
ตัว
แต่ว่างวดนี้ปู่
ไปเบิ้งลอตเตอรี่มาในเบิ้งก็ว่าเป็นว่าเป็นแปดห้าหรือห้าแปดไปเบิ้งเป็นแปดห้าวันนี้สองใบไหม้
โอ ยที่เอาน้ำเจกินดาน่ะ
โอ้ ยบ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็เอามานั่นแปดห้ากับศูนย์ห้ามันได้เลขติดเจ็ดกับแปดศูนย์ห้ามันบ่ได้ติดเลขมันบ่มีแปดเลยตัดทิ่ม
จ้า
เหลือเลขคู่เดียวตรงกับร้อยมาไล่
ค่ะ
นั่นล่ะ มันก็ออกซะห้าแปดซะให้แปดห้าออกห้าแปด บาดนี้ก็คือกันล่ะก็เลข สองคู่
ค่ะ
เลขสองคู่นี่มันตัดออกเหลือคู่เดียวอยู่นี่
โอ้ เหลือคู่เดียวโดดๆประหยัดต้นทุน
เหลือ เหลือคู่เดียวตามที่จริงเลขผู้เฮ็ดเบิ้งเนี่ย มันจะสอบมาหลักหน่วยหน่วยตาราง
หน่วยตาราง
อ่าหลักหน่วยล่าง
โอ้ อัน อัน อันนี้ติดหน่วยรางแม่นบ่ปูหน่วยราง
หน่วยหน่วยล่างหน่วยล่าง อ่า
ศูนย์กับหนึ่งนี่คือหน่วยราง
ผู้ที่วงกลมให้ตัวเดียวเท่านั้นหลักหน่วยล่างห้าแถวหลักสิบผู้ที่
โอ้ เออ ปูวงกลมให้ เอฟ ซี เนี่ยสัน
เอ่อผู้ที่บ่ท่านได้บอกว่าเลขคู่ใดคู่ใดให้มือวันที่สามสิบ ผู้ที่ตัดเสือกให้คู่เดียว
จ้า สาธุค่ะ
ผู้ที่วงกลมให้หลักหน่วยความ
จ้า ปูวงกลมให้หลักหน่วยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ โอ้คนชิงลูก
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยรางคือหนึ่งเด้อค่ะ เด้อปูห้าเจ็ดแปดพี่น้องสามารถเอา อันนี้ปูลงมาใส่ได้เนาะปูเนาะเพราะว่ามันออกอยู่หมดปีเนาะ
อ่า คือ ออกคู่ปีตลอดปีห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดนี่ออกตลอดปีปูเพิ่นวงกลมตัวนี้ให้พี่น้องสามารถดึงหาลงมาใส่ ดึงเป็นหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งก็ได้เนาะปูเนาะ
เลขตัวนี้มันไปบนไปล่างได้
โอ้เจ็ดนี่
ว่าหันก็ออกห้าแปด งวดก่อนไปออกเลขหลังห้าเจ็ดแปด
ค่ะ
สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกว่าไปฟังอยู่
ค่ะ จ้า
แปดบวกแปดเป็นสิบหกเหลือเก้าตัวเดียวมาบนเห็นบ่ออกสิบเก้าบัดนี้สิบสองเก้าเป็นร้อยแปดแปดดับเหลือศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่นี่เหลือศูนย์กับหนึ่ง
แต่ว่าปูนี่วงกลมหนึ่งให้เลย
วงกลมให้หนึ่ง
เป็นหลักหน่วย
หลังหน่วยล่างเออ
ลาง อ่า พี่น้องเอฟ
ลักสิบปูว่าท่านได้ปล่อย
ซี เราสิจงไว้แต่หลักสิบ
เออเออ
แต่ว่าเราสิให้เกตูไปซื้อลอตเตอรี่อยู่
ปล่อยไปว่าได้ปล่อยอยู่นี่ก็อัดโลดนะ
<laughs> แต่เราสิให้เกตูไปซื้อลอตเตอรี่อยู่
กัดปล่อยไปอยู่นี่ ซื้อว่าได้เลยล่ะเลขปูห้าเจ็ดแปด
โอ้สาธุ สาธุ
ปูห้าเจ็ดแปดว่าเคยปล่อยเลขหลายคู่
ค่ะ
ย่างหลายคือสองคู่
ค่ะ
ย่างหน่อยที่สุดคือคู่เดียว
ค่ะ
พิษถือธรรมดา
จ้า
ถ้าปล่อยคู่เดียวถ้ามันถึงกระถือข้างถ้าบ่ถือมันก็เสียหน่อย
ค่ะ
อ่านั่นแหละ แล้วว่า เอฟ ซี เอาไปวิ่งได้วิ่งบ่ขาดทุน
วิ่งบ่ขาดทุนแต่ว่าให้เน้นหนึ่งไว้
อ่า หนึ่งอยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย จ้า
วันนี้งวดก่อนก็บอกว่าวิ่งเก้ากับศูนย์มาล่างหนึ่งตัวออกสิบ
ค่ะ
บ่ขาดทุนมาในงวดรุ่นมากก็บอกว่าวิ่งเจ็ดกับแปดล่างบ่ขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
มันมาแปดเห็นบ่
ค่ะ
มานี่ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
เออเฮาวิ่งตัวสมมติว่าเฮาทุนหน่อยเขาซื้อเลขกันซื้อเลขเป็นครูซื้อบ่ได้เฮาวิ่งไปได้จากห้าร้อยตัวนี้วิ่งห้าร้อยตัวนี้เฮาสิได้กำไรอยู่ห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ โอ้ ได้กำไรอยู่ห้าร้อย
อ่า อ่าพันห้า
อันนี้เป็นลางเนาะปูเนาะ
ได้กำไรห้าร้อย
ลาง
เออ
ลักหน่วยลาง
ลักน้อยล่างหนึ่ง
จ้า โอ้ย มันก็สิบ่ยากตัวพี่น้อง เพราะว่าปูเราก็บอกอยู่แล้วว่า
เออ
ปู่ห้าเจ็ดแปดนี่ออกอยู่เมื่อปีบางหันก็มาออกลางห้าแปด
เออ
จ้า แต่ว่าปูเพิ่นว่างวดนี้ก็สิมาอีกคือเก่าพี่น้องก็เอามาเอาหาลงมา เอาเจ็ดลงมา เอาแปดลงมา มาใส่ตัวนี้
ลัก ลักสิบบางหันเลขล่างมันออกเขียกับครูบานนี้ลักสิบล่างครูเด้อ
ครูแม่นบ่ค่ะหลักสิบลางเป็นครูเด้อพี่น้อง
ลักสิบล่างครู
ออกมาแล้วเป็นครูค่ะ แปดนี่มีเปอร์เซ็นต์แต่หลักสิบนี่ครูใบออกมาแล้ว
ลัก ออกแล้วลักสิบล่างครูลักหน่วยหนึ่งตัวเดียว
จ้า หนึ่งตัวเดียวหลักหน่วย
คันบ่ถือกันจะจีว่าจังไดเราบอกข้าวกันนี่เนาะ
เออพี่น้องอาจจะคิดได้ จับเอาคำเบาปู ปูเพิ่นบอกว่ารถเพิ่นนี่อาจจะกลับหัว แต่ว่าเป็นครูงวดวังหันออกสิบเก้าพี่น้องคิดเอา เพราะว่าปูเพิ่นใบออกมาให้แล้วเนาะแต่ว่าปูเล่าสิให้เกตูไปหยิบลอตเตอรี่อยู่จ้าโอ้ยสแมนดีเนาะมากกับบ่ได้เสียเที่ยวดอกเนาะปูปูวังหันไปใส่วางสองสามมื้อ
เออ ไปธุระว่างหันไปแต่ว่ากลับมาได้ได้สองคืนนี่ล่ะ
โอ
เพราะว่าลง้ไปหาผ้าป่ามาเฮ็ดมาสร้างเพราะว่ามันเบิดไปสามแสนกว่าแล้วยังบ่ทันแล้วใช่
โอ้ไปอาผาไปหาผาป้า
ผ้าป่า อ่าหาผ้าป่ามาเฮ็ดมาสร้าง
มือได้ละผาป้าปู
อ่า
บอก เอฟ ซี เนี่ยเตียเพิ่นอยากมา
อ่ากาผ้าป่าปู่ก็บ่ได้พิมพ์ซองดอกว่าว่าพิมพ์ซองมันก็ยากไปแจกน้ำโควิดน่ะมันยากน้ำโควิดนี่ล่ะเพราะว่าอ่าแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ซอยผู้ละเล็กละหน่อยผู้ก็บ่ได้บังคับดอกหลายคนซอยกันไปเล็กๆละหน่อยคือปวกนี่ล่ะปวกมันเฮ็ดพวกมันก็จะจับดินมาคาบดินมาทีละก้อนทีละหน่อยหลายตัวหลายนั้นก็ร่วมกันพลังนี่คือพลังเพิ่นว่าร่วมกันความพลังสามัคคีคือพลังเพิ่นว่าซอยกันไปทีละเล็กทีละหน่อยมันมันก็แล้วเองดอก
ค่ะ ค่ะ จ้า
นะเพราะว่าคันพิมพ์ซองมันก็ยากนำผู้เขาเจ้าไปแจกมันช่วงนี้มันโควิดเพราะว่าผู้ก็อาศัยว่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ปล่อยนี่ล่ะอ่าให้ไม่ถูกมีลาภเพราะว่าเอาไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
จ้า
นะแล้วดวงไว้ดวงมันมันบ่คือกัน
ค่ะ
เพราะว่าให้ไปแล้วก็คันผู้ประกบคู่ให้เดี๋ยวนี้นั่นหางเดียวนั่นมันสิอั้น
มันสิอั้น
อ่าอั้นแล้วซื้อบ่ได้จ่ายกันบ่เต็มอ่าเพราะว่า เลขนั้นปูได้แล้วมาได้ตัวเดียว ปูสิว่าท่านได้ลงคู่ลงให้เพราะว่าวันที่สามสิบปูจังจะลง
ได้ตัวเดียว ค่ะ แต่ว่าให้เอาเลขวิ่งไปก่อน
เลขวิ่งเอาเลขวิ่งไปก่อน
หลักหน่วยล่าง แต่ว่าปูนั่นใบออกมาให้แล้วก็คือหลักสิบนี่เป็นคู่
อ่าล่างหน่วยล่างหนึ่งเลขล่างจะออกใส่กันคือขีดกับครู
ขี่กับคู่
อ่า
เลขล่างสิออกใส่กัน คือขี่กับคู่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ปูเพิ่นใบออกมาให้แล้ว พี่น้องกะ คันจับบ่ถือกะจักสิว่าจังใดว่าสั่นละว่า <laughs> เอ้า
มาหันกับเจ็ดกับแปด
ว่างันกะเจ็ดกับแปด
มันก็มาแปดหลักหน่วย
จ้า
มาดิ ฉีกอยู่หลักหน่วยมานี่ฉีกนะ
จ้า
หลักสิบมันครู
ค่ะ
อ่าบอกซ้ำนี่ละ <laughs>
หลักสิบมันคู
เออ
จ้าหลักสิบเป็นคูเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าคำเว้าของปูเพิ่นว่าเลขรถเพิ่นนี่อาจสิกลับหัว จ้าพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ให้เอาตัวนี้นำพิจารณาใส่มีแปดถ้าเป็นคู่นี่ก็คือแปด
เออ
แปดนี่สามารถเอาลงมาคู่กับหนึ่งเป็นเป็นหลักสิบได้จ้า พี่น้องค่ะจ้า
กากบาทคู่กับยูได้ว่าหันมันว่าล่ะ
แมนค่ะ กากบาทก็อยู่
หนึ่งแปดตรงกันออกสิบเก้าเห็นว่า
แมนจ้าปู กากบาทกับเขา หนึ่งแปดมันตรงกันมันบ่ออกมันไปออกหนึ่งเก้า
อ่า อ่าเลขออกหนึ่งแปดตั้งหนึ่ง
ค่ะ
สอง
ค่ะ
สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งสองเห็นบ่เลข
อ่า
สิบแปดตรงกันออกสิบเก้า
สิบแปดตรงกันออกสิบเก้าปูเพิ่นก็เฮ็ดจังสี่ให้เบิ่งดิพี่น้อง
อ่า มาดิหกสองโกงกันมาดิ
หกสอง บัดนี้หกสองตรงกันมันบ่ออก
เออ
แต่ว่าบัดนี้หกสองมันบ่หกหนึ่งมันบ่ตรงกันเด้อพี่น้องเฮ้ยเบิ่งเด้อค่ะหกหนึ่งบ่ตรงกันค่ะ หกหนึ่งไม่หกหนึ่งไม่ตรงกันค่ะ
เออหกสองตรงกันแล้ว
จ้าหกสองตรงกันแล้วบ่ออกหกหกสองนี่ตรงกัน หกสองนี่นี่นี่คือหกสองแต่ว่าปูเพิ่นบอกว่าเน้นหนึ่งเนาะให้เอาคูใส่คูนี่ก็มีหกมีแปด มีสี่ มีสองแต่ว่าหกสองนี่ตรงกัน
อ่า
แต่บ่ตรงตั้งแต่หกแปดอันแปดสองเนาะปูเนาะ
ก็ก้อนหวยออก
ตัวนี้ มันไม่ตรงกัน
นั่นหนึ่งเก้าเห็นไหมออกสิบสิบแปดมันตรงกัน
นั่น ค่ะ
ออกหนึ่งเก้า
ค่ะ แต่งวดนี้งวดนี้ปู หลักหน่วยตัวนี้ แต่ว่าหกหนึ่งมันบ่ตรงกันนี่เนาะปูเนาะ
อ่างวดก้อนได้เจ็ดกับแปดเลขออก
ค่ะ
เลขออกห้าแปดเห็นไหม
จ้า
คันอยุตรงกันนะบ่ออก
ขันอยู่ตรงกันบ่ออกเคียงเคียงจังออก
ออกจะยังอยู่ใกล้ๆกันทันละ
โอ้ มันสิอยู่ใกล้ๆกัน
ขันลงเดี๋ยวนี้ก็อั้นเดี๋ยวนี้แล้วแหละหลักสิบมันคู
ค่ะหลักสิบคู่
เออ
เลขคู่นี่ก็มีสองกับหกกับสี่กับแปดพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องสามารถเอาไปติดกันกับเลขหนึ่งได้ แต่ว่าหกสองนี่มันตรงกันมันบ่ออกสองแปดเป็นบ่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 ติดเลยบ่ปู
บ่
โอ้บ่
เลขมาหนึ่งตัวเดียว
เลขมาหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งล่างศูนย์นี่ ปูบ่ได้คิดนำดอกศูนย์ย่านจะไปบน
คือว่าหนึ่งแปดนี่พี่น้องตัดออกเลยเพราะว่ามันตรงกันเนาะปูเนาะ
เออเออเพราะว่ามันออกสิบแปดเขาก็ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลขมันออกหนึ่งเก้า
จ้า
หนึ่งแปดตรงกันบ่ได้
บ่ได้
ออกหนึ่งเก้า
แมนบ่ได้ค่ะ
บานี้ห้าศูนย์ก็บ่ได้ออกห้าแปด
อืม ตรงกันบ่ได้ คือเฉียงอย่างเดียว คืองวดนี้เว้าง่ายๆก็คือเหลือหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสองนี่มีส่วนบ่ปูหนึ่งสองนี่
เพราะว่าปูเลขใส่คู่เดียวอยู่นี่
คู่เดียว
เออคู่เดียวแต่ว่าว่าท่านนี่มาได้
เอาเกตูคัน ให้เกตูอ่านใจได้บ่นี่
มาได้ให้ ว่า
ให้เกตูอ่านใจปูบ่
ว่าอ่านดูเอา
เกตูอ่านใจปูเตเกตูอ่านใจปูเกตูว่าปูสิเล่งใส่หนึ่งหกแม่นบ่คันเกตูอ่านใจปูเด้นี่
แต่ว่า
คือหัวเนาะบัดนี้
ปูสิว่าท่านใดนี่แต่ว่าปูสิให้อยู่ให้ละบ่ท่านใดลงคลิปให้เจตูไปหาลอตเตอรี่เอ้ย
บ่ บ่ลงคลิปสิลงตั้งแต่อันนี้สิลงตั้งแต่อันเฮาอ่านใจกันนี่
เออ วันที่สามสิบ ที่สามสิบนี่ให้เจตูลงเลยคู่เดียว
ค่ะ
เลขนั่นตามที่จริงมันสิได้อยู่สองหางแต่ว่ามันเด่นคู่เดียว
ค่ะ
ให้คู่ที่ให้ไปแค่สองหางเท่านั้น
ค่ะ
บานี้ผู้ที่เด่นให้คู่เดียว
ค่ะ
บานี้ตัวตัวเด่นก็คือคู่เดียวตัวร่องมีคู่เดียวเข้ากับกันไว้ซื่อๆดอกถ้ามันรอดมานะ
จ้า
แต่ว่ากูนั้นมากหลายมากเลขตัวนี้คันมันเล่นก็สิเล่นตัวละแสน
ลูกอ่านใจถือว่านี่ปัว
เล่นแสนหนึ่งตัวเดียว
แสนหนึ่งตัวเดียว
เออ
ตัวที่เกตูอ่านใจนี่บ่
หนึ่งหนึ่งพัน พันหนึ่งสามร้อยหนึ่งพันสามร้อยบาทที่ได้อยู่แสนหนึ่ง
จ้า
อ่ามันใครน้อยบาทเนี่ย
เอฟ ซี โทรมาเสร็จแล้วบัดนี้
โยมโทรมาฮัลโหลเออบ่เห็นกับตาก็ว่าสึกเออตกใจตัวบาดเอง
เอฟ ซี ตกใจแม่นบ่ปู
เอาล่างอย่างเดียวเออ มาอีกแล้ว
<laughs> ปู่บอกว่าเลขรถมันสิกลับหัวเจตูก็เลยอ่านใจปู่นะก็เลยว่าปู่ต้องแม่นหกเด้อคิดไว้ในใจ
เออ เพราะว่า สูตรหนึ่งอ่ะที่สามบ่เนี่ยหกศูนย์มันตรงกัน
ค่ะ
มันก็เลยเป็นบอเด่นว่าหันห้าแปดมันตรงกันมันเลยออกแต่ว่าลอยมาไล่ไปได้ห้าแปดปูเลยบ่ตัดตัดบ่ได้ห้าแปดแปดห้าไม่เป็นตัวเด่นคันลอยมาไล่ ลอยมาไล่มันบ่เคยผิด
ค่ะ
มันลงแปดมาหันบานี้สามห้าบวกสามเป็นแปดกับห้าบวกกันเป็นสิบสามสามดับล่างถ้ามาคือบน
ค่ะ
เลขออกสิบหนึ่งกับศูนย์บวกกันได้หนึ่งหนึ่งดับล่างถ้ามาคือบนออกสิบเก้า
นั่น เห็นบ่
นั่น
ปู่เฮ็ดให้ชัดคักเติบดิบางหันเนาะลอยมาไล่เนาะ
มานี่ อ่า กำลังวันสิบวันเสาร์มีสิบเลขสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกหกดับเก้าเป็นที่กำลังวัน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามานี่กำลังวันสิบห้าออกวันจันทร์มีกำลังวันสิบห้า ห้าตัวว่าว่าเนี่ยคันไปติดตัวนั่นก็คือกำลังวันสิบห้ามีคู่เดียว
สิบห้ากับสิบหกนี่บ่ปู่
สิบห้าว่าไรกำลังวันบอกนำบอกบอกนำกันเนี่ย
โอ้สิบห้าบ่ได้ ก็คือสิบหกแค่นั้น
กำลังวันบอกนำกันเนี่ย
อืม
ไปตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่ง
คือว่างหัน สิบกำลังวันเสาร์มีสิบมันจะไปอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ออก สิบเก้า
นั่นแล้วเห็นบ่
อ่า
แต่ว่าเจตูก็ จะได้จัดน้ำปูอยู่นั่นแล้วขันปูให้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ เพราะว่าปูบ่
เพราะว่า ปูก็ มั่นใจงวดนี้คือมั่นใจเต็มล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
นะเออ ตัวเดียวว่าหก หกอันนั้นบ่นี่หรอกหกศูนย์เนี่ยบ่เนี่ย
กำลังสิ
เออบ่ไม่มีบ่มีบ่มีมันดับคู่
กำลังสิ กำลังสิออกปาก
คู่ก็เลยเหลือคู่เดียวเลย
ปูและเหลียดคู่เดียว
ให้ไปหาลอตเตอรี่ก็แต่ว่าคันโลกเดียวนี่ก็อันแล้วแต่ว่า เอฟ ซี จะอั้นใจปูออกอยู่หรอกว่าปูที่วงกลมในตัวไหน
เอฟ ซี เพิ่นอ่านใจปูอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นติดตามปูมาโดนแล้ว
เออ นั่นแหละเพราะว่าลงคลิปของเกตปูอยู่เพราะว่าเห็นอยู่ปูให้ห้าแปดแปดห้าเพราะว่า
จ้า
ลงคลิปเจตูไปแล้วเขาเบิ่งอยู่ในคลิปเจตูว่าโอ้ปู่ มันเล่นไม่ได้ถ้าปู่ลงคลิปเราเล่นไม่ได้เลยเขาว่า
อืม
หางเดียวเล่นไม่ได้
จ้า
ออกมากก็ออกอีหลี งานไม่ได้คักคักอีหลีนั่นละเลขคนที่ปู่หาเจ็ดแปดลงไปนั่น เขาสิย่านเขาสิอั้นแม้แต่เลขวิ่งเขาก็ย่าน
ย่านไว้รับแล้ว
เป็นนักย่านปูบ่ได้ให้ขายครูปูให้เลขคู่เดียว
แต่ว่าเลขอันเลขดังเขามาตอนนี้ ตัวนี้ดิปู
มันมีอยู่เลขเพราะว่าอาจจะไปบนตัวหนึ่งอาจจะไปล่างตัวหนึ่งอยู่นี่
บ่
นะ ศูนย์กับหนึ่งต้องติดบ่บนกับล่าง
ติดแน่นอน แต่ว่าหนึ่งนี่ติดลางแน่นอน
เออ
อืม คักบ่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ย
ว่าหันมัน
ปู เล่ากับใบให้คักให้แน่ปานนี้ละ
มันได้ เจ็ดโอ้ย ก็เว่าอยู่ใน อัน ลงคลิปเมื่อนั้น